สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อ สองคนรักเก่านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ และชาวมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ในหัวข้อ สองคนรักเก่า ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกคนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มา มาดู Main Energy ก่อนนะคะ ขอ Main Energy หนึ่งใบค่ะ Main Energy หลักนะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คืออะไรมาดูกันนะคะ Main Energy นะคะ ได้เป็นไพ่ Strength ค่ะไพ่ Strength นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คุณอาจจะกำลังคิดถึงคนรักเก่านะคะ ที่อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความต่างกับคุณมากๆนะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าคนที่อายุมากกว่าคุณมากๆ หรือว่าน้อยกว่าคุณมากๆ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่างภาษา ต่างถิ่นต่างแดน ลักษณะนิสัยที่ต่างกัน ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ต่างกันนะคะ อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คุยกับคุณอาจจะนึกถึงใครก็ได้นะ แต่อันนี้ไม่ยกไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ Main Energy นะคะ บอกว่า ไม่รู้สึกว่าพลังงานจาก Main Energy ใบนี้นะคะ บ่งบอกว่าตัวของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเองเนี่ย ทราบดีนะคะว่าคนรักเก่าที่คุณคิดถึงอ่ะ ไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้ คุณทราบดี คุณยอมรับนะคะ ตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาแล้วแหละ คุณ คุณเข้าอกเข้าใจดีนะคะว่า ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเรา มันเป็นไปไม่ได้ เหมือนกับคนกับสัตว์อะค่ะ จะอยู่กินกันมันไม่ได้นะคะ ไม่ใช่สปีชีส์เดียวกันนะคะ หรืออาจจะมีความต่างกันมากๆที่ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยกันได้ หรือว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ มีความต่างกันมากๆ แต่ว่าก็ยังคิดถึงอะคิดถึงแล้วก็ ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็อยากจะพยายาม อีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ พร้อมที่จะปรับ พร้อมที่จะเห็นอกเห็นใจ พร้อมที่จะเขาเรียกว่า ปรับตัวนะคะ พร้อมที่จะแก้ไข อะไรต่างๆ ไม่ว่ามันจะยากเย็นขนาดไหน ตัวชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเองก็อยากจะลองดูอีกสักครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทางนี้ทางนั้น หมายรู้สึกว่า energy ตรงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะยากลำบากมากๆที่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 ตัว คุณและตัวเขาอะค่ะ จะมีการกลับมาหากันอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ อืม นะ อันนี้ก็คือ main energy นะคะของ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่ยังคิดถึงคนรักเก่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของคุณกับเขากันนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ ตัวคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ คิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ มาดูกันนะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Sun นะคะ ห้าไม้เท้าค่ะ หกดาบนะคะ และเป็นไพ่สิบ ไม้เท้านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคุณอาจจะกำลังคิดถึงคนคนนั้นนะคะ ที่เป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาววันอาทิตย์ค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เนาะคิดถึงใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ มันรู้สึกว่าตัวคุณอย่างที่บอกตั้งแต่ main energy แล้วว่าคุณทราบดี คุณรู้ดีว่า สถานะความสัมพันธ์นี้มันมันจากกันไปละ มันจากกันไปไกลละนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวคุณค่อนข้างที่จะ ถามว่ายอมรับความจริงได้ไหมยอมรับความจริงได้ แต่เพียงแต่ว่าเราเราคิดถึงอะเราคิดถึงแต่เราก็รู้ว่าเฮ้ยมันคงเป็นไปไม่ได้ ถึงถึงจะมีเขาเรียกว่าถึงจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ให้คุณทั้งคู่ได้หวนกลับมาอีก แต่ มันกลายเป็นว่ามันหนักมากๆ มันหนักมันเหนื่อย คนรอบข้างอาจจะไม่ได้เห็นด้วยนะคะ แล้วสร้างปัญหามันเลยทำให้ คือถึงกลับมาถึงถึงมีการกลับมาถึงถึงมีการวนกลับมา อันนี้คือความคิดและความรู้สึกของคุณนะ ถึงมีการวนกลับมา คุณก็รู้สึกว่าตัวคุณและตัวเขาอะคงคงไปกันได้ไม่ไกลหรอก และสุดท้ายก็ต้องจากกันไป นะคะ แต่ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึงคิดถึงมากด้วย แล้วก็พยายามที่จะหักห้ามใจนะคะ พยายามที่จะแบบ เออ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปเถอะอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าคิดถึงไหมคิดถึง แต่ถามว่าถ้าหากว่าได้จะได้มีการวนกลับมาไหมนะคะ ตัวคุณลึกๆแล้วก็คงไม่ไม่ได้อยากให้เขากลับมาแล้วอะค่ะแต่แต่เหมือนกับว่ามัน คุณรู้ดีว่าเหตุผลหรือว่าสถานการณ์หรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่ที่มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปไม่ได้อะคุณยอมรับ นะคะอืม คุณที่คุณคิดถึงเขามากๆเลยนะอืมคิดถึงครั้งไหนคิดถึงทีไรมันก็จะมีภาพความสุขนะคะภาพ เขาเรียกว่าเหตุการณ์เก่าๆเหตุการณ์เดิมๆความรู้สึกเดิมๆความสุขความความ เขาเรียกว่าแฮปปี้สมหวังอะไรก็แล้วแต่นะคะมันจะมีรอยยิ้มอยู่ในความทรงจำอยู่ตลอดเวลาดังนั้นมันไม่สามารถที่จะลบ ภาพเขาออกไปจากหัวได้เลยนะคะอืมประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณเป็นยังไงนึกถึงหน้าเขานะคะมาดูกันเนาะขอดูความคิดและความรู้สึกของ คนรักเก่าของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะว่า คนรักเก่าของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่หกถ้วยนะคะ The Fool ค่ะ สี่เหรียญ และเป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะคนรักเก่าของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ อืมคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะไม่รู้สึกว่าตัวเขาก็คิดถึงค่ะเขาก็คิดถึงแต่เพียงแต่ว่าเขาเนี่ย เหมือนคุณเลย เขาคิดถึงนะเขายังไม่ลืมหรอกนะคะเขายังเก็บช่วงเวลาดีๆยังเก็บความทรงจำดีๆไว้อยู่แต่เพียงแต่ว่าตัวเขารับรู้ค่ะว่า ถ้าหากว่าเขาเดินวนกลับมาหาคุณน่ะข้างหน้ามันคือเหวถ้าหากว่าเขาตามใจตัวเองข้างหน้ามันคือเหวข้างหน้ามันคือจุดจบ ถึงถึงอยากจะวนกลับมาแต่เขารู้ว่า มันก็แค่กลับมาแล้วยังไงแล้วอนาคตมันไม่มีอ่ะ เออนะคะดังนั้นหมายรู้สึกว่าตัวเขาคิดถึงคุณแหละไม่ได้ลืมนะคะแต่เพียงแต่ว่าเขาก็ยอมรับแล้วแหละค่ะว่า ว่า สำสำหรับความสัมพันธ์เนี้ยระหว่างเรามันมันก็เป็นไปไม่ได้คือหมายรู้สึกว่าคุณกับเขาคิดเหมือนกัน มีความคิดที่เหมือนกันมีความรู้สึกที่เหมือนกันมีอะไรที่คอนเน็กกันแต่เพียงแต่ว่า มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วมันเป็นไปไม่ได้แล้วมันกลายเป็นความทรงจำมันกลายเป็นความรู้สึกที่ดีมันกลายเป็นความทรงจำที่ดีที่เหมือนกับว่า ครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นน่ะแล้วเวลาย้อนกลับไปคิดถึง มันก็จะรู้สึกดีรู้สึกฟูหัวใจฟูทุกครั้งอะไรประมาณนี้นะคะอืม นะคะตัวเขาก็คิดว่าคุณ คงจะอยู่ดีมีความสุขดีอยู่แล้ว นะคะอืมนะก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์เนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เอ่อ ในส่วนของแนวโน้มมันคือ outcome นะ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ กับคนที่คุณคิดถึงคนรักเก่าของคุณคนนั้นนะคะ ในอนาคตความสัมพันธ์แนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่แฮงแมนค่ะ สองถ้วย ควีนถือ เหรียญและเป็นไพ่ Tower นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์ เอ่อ ถึงแม้ว่าจะมีไพ่สองถ้วยขึ้นมา แต่ว่ามันยังเป็นติดอยู่ที่ไพ่ อ่า แฮงแมนอยู่ และมีไพ่ ควีนถือถ้วยเข้ามาด้วยนะคะ อืม เอ้ย ควีนถือ ควีนถือเหรียญเข้ามาด้วย ดังนั้นไม่รู้สึกว่ามัน มันอาจจะเป็นแค่ความคิดอะค่ะ ว่าอยากจะ อยากจะคืนดี อยากจะเจอ อยากจะคุย อยากจะ เอ่อ พูดคุย อยากจะเจอกัน แต่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นแค่ความคิด มันทำอะไรไม่ได้หรอก นะคะ ควีนถือเหรียญก็ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ไพ่สรุปได้เป็นไพ่ Tower นะคะ สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมรับว่าความสัมพันธ์นี้มันได้พังทลายลงไปแล้ว แล้วมันไม่สามารถที่จะกอบกู้หรือว่า ก่อร่างสร้างตัวใหม่ได้แล้วอะนะคะ ตรงนี้เนาะ อืม เนาะ ไม่งั้น Main Energy มันจะไม่ได้ยากขนาดนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ ให้กับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรกับคนรักเก่านะคะ ตรงนี้เนาะ จะชาวสองก็ ก็ฟังได้นะคะ มาดูกันคำแนะนำนะคะ คำแนะนำใบแรกเป็นไพ่ Hermit ค่ะ ก็อาจจะต้องยอมรับแหละนะคะว่าจะยอมรับสถานการณ์ สถานภาพ ความสัมพันธ์ในความเป็นจริง แต่ถามว่าคุณเป็นห่วงเขาได้นะ เป็นห่วงอยู่ห่างๆได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ อาจจะ เขาเรียกว่าส่งกระแสจิตปะ เออ พลังใจดีๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่งมอบไปนะคะ ไม่เชื่อเหลือเกินว่าคุณกับเขาคอนเนคกันอยู่แล้วนะคะ อืม ไพ่เจ็ดไม้เท้าค่ะ ไพ่บอกว่าก็ ต้องยอมรับความจริงแล้วก็ต่อสู้แล้วก็พยายามกับความคิดของตัวเองนะคะ ในที่นี้หมายรู้สึกว่าอาจจะใครคนใดสักคนนึงอาจจะเขาอาจจะเป็นคนที่เขาอาจจะไปมีเจ้าของมีคนใหม่มีคนของเขาไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ตาม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรู้จักที่จะหักห้ามใจนะคะ รู้จักที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าทำใจหักห้ามใจยอมรับความจริง ต่อสู้กับความปรารถนาของตัวเองสักนิดนึงนะคะ อืม เก้าถ้วยค่ะ ไพ่บอกว่าให้มีความสุขกับตัวเองไว้ นะคะ อืม และ หนึ่งถ้วยนะคะ โอ้ ให้โอกาสตัวเองเถอะค่ะนะคะ อย่าไปยึดติดคิดถึงกับความสัมพันธ์เก่าๆเลย มันจบแล้วจบเลยไปแล้วไปรับ ไม่ ไม่มีทางที่จะกลับมาได้นะคะ เนาะ ตามหน้าไพ่เนาะ ก็อยากจะให้ โอกาสตัวเอง ได้รู้จักหรือว่าได้เปิดใจให้กับคนใหม่ๆจะดีกว่านะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมมาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมพิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมอัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ